สวัสดีครับทุกคนครับ ขอโทษเสียงของอดัมแหบนิดหน่อยครับ เพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาอดัมติดไข้หวัดหมูครับ มันทำให้อดัมรู้สึกเหมือนอยากตายครับ แต่ไม่เป็นไรก็ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นครับ เอ่ออาทิตย์ที่แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าจะตาย <laughs> ก็มีข่าวดีสำหรับทุกคนก็คือว่าในมกราที่จะถึงนี้ อดัมก็จะมีโอกาสกลับไปเมืองไทยแล้วก็สอนภาษาอังกฤษที่เชียงใหม่ครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะสอนตรงไหนที่เอ่อเชียงใหม่ แต่คิดว่าอาจจะสอนที่เอ่อมหาลัยเชียงใหม่ เอิ่มถ้าเกิดว่ามีใครที่สนใจอยากเรียนภาษาอังกฤษกับอดัมหรือว่าคุณรู้จักกับใครที่อยากเรียนก็ให้ติดต่อมาทาง YouTube ก็ได้ แล้วอดัมจะพยายามติดต่อกลับไปด้วยครับเอ่อแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนสำหรับคำชมทั้งหลายที่เอ่อคอมเมนต์ไว้ในเอ่อ YouTube ของอดัมครับเอ่อก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ